ยินดีต้อนรับกลับสู่ KG Car Review และวันนี้เราจะเปลี่ยนเกียร์กันแบบจริงจัง เพราะเราจะพาคุณไปดูอะไรที่แตกต่างเร็วกว่ามาก และล้ำสมัยกว่ารถยนต์ทุกคันที่เราเคยรีวิวมานี่คือรีวิวเต็มรูปแบบของ F สิบหก Fighting Falcon หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่โดดเด่นที่สุด ในประวัติศาสตร์ การบินทางทหารไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของวงการการบิน หรือแค่คนที่หลงใหลในความเร็วพลัง และวิศวกรรมระดับสูง คุณจะต้องหลงรักสิ่งนี้ มาเริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนครับ เมื่อคุณเห็น F สิบหก เป็นครั้งแรกมันดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟเลยทีเดียวมันเพรียวบางดุดัน และมีรูปทรงที่เป็นอากาศพลศาสตร์อย่างสมบูรณ์แบบการออกแบบทุกอย่างงอมีเป้าหมายเดียว ความเร็วและความคล่องตัวด้วยความยาวประมาณ สี่สิบเก้า ฟุต และปีกกว้างประมาณ สามสิบสาม ฟุต F สิบหก อาจไม่ใช่เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุด แต่ความกระทัดรัดนี่แหละคือจุดเด่น ที่ทำให้มันร้ายกาจตัวถังแบบผสมระหว่างลำตัวกับปีกช่วยลดแรงต้านและเส้นสายอันคมกริบก็ไม่ได้มาแค่เพื่อความสวยงาม แต่มันช่วยให้บินทะลุฟ้าด้วยความเร็วระดับฮับมักได้อย่างลื่นไหล ภายนอกยังมีเสาอากาศระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ทันสมัย จุดติดตั้งอาวุธแบบโมดูลาร์ และหลังคาแบบฟองสบู่ที่ให้มุมมองเกือบ สามร้อยหกสิบ องศา สิ่งจำเป็นสำหรับการรบกลางอากาศเครื่องยนต์เดี่ยว ซึ่งอาจเป็น Pratt Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้ว แต่รุ่นนั้นให้แรงขับดันได้สูงสุดถึง สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์บอกเลยว่านี่คือจรวดติดปีกชัดๆ และอย่าลืมชุดล้อขึ้นลง แข็งแรงพับเก็บได้และพร้อมใช้งานบนรันเวย์ที่สมบุกสมบันที่สุด ตอนนี้มาคุยเรื่องสมรรถนะกันครับ เพราะนี่แหละคือจุดที่ F สิบหก โดดเด่นที่สุด ความเร็วสูงสุดหรือมากกว่า หกสอง หรือก็คือกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงมันสามารถไต่ระดับได้มากกว่า ห้าหมื่น ฟุตต่อนาที และบินได้สูงถึง ห้าหมื่น ฟุต เครื่องบินลำนี้ถูกสร้างมาเพื่อเอาชนะ และหลบหลีกศัตรูได้อย่างไม่มีใครเทียบ ด้วยระบบควบคุมการบินแบบ F L Y by W I E F สิบหก สามารถรับแรง G ได้สูงสุดถึง เก้า จี หรือ เก้า เท่าของแรงโน้มถ่วงของโลก และยังคงเสถียรในขณะที่เครื่องบินพาณิชย์ส่วนใหญ่ทนได้เพียงแค่ สอง จี เท่านั้นในสภาวะที่รุนแรง ความคล่องตัวของมันนั้นแทบไม่น่าเชื่อมันเป็นเครื่องบินรบลำแรก ที่ใช้ระบบควบคุมการบินที่ไม่เสถียรโดยธรรมชาติ Relaxed Static Stability และระบบดิจิทัล F L Y by Wire แบบเต็มรูปแบบ ซึ่งหมายความว่าคอมพิวเตอร์ช่วยนักบินควบคุมเครื่องบินที่ในสภาพปกติแทบจะบินไม่ได้ด้วยมือเปล่า มันสามารถต่อสู้อย่างดุเดือดกับเครื่องบินรบอื่นๆ ได้อย่างสูสี และยังสามารถทำภารกิจโจมตีระยะไกลด้วยความแม่นยำระดับสูงได้อีกด้วย มันติดตั้งปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด วัคเคิลระบบนำวิถีอากาศสู่อากาศอย่างหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์น้ำรอม และอาวุธโจมตีภาคพื้นดิน เช่น เจ ดี เอ็ม และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์เรียกได้ว่า F สิบหก ไม่ใช่แค่เร็ว แต่มันอเนกประสงค์และอันตรายถึงตาย แล้วภายในหลักต่างจากยานพาหนะที่เรามักรีวิวกันทั่วไปค็อกพิทของ F สิบหก เน้นไปที่ประสิทธิภาพการใช้งานมากกว่าความหรูหรา แต่ไม่ได้แปลว่าไม่น่าทึ่งนะครับ เมื่อนั่งอยู่ในค็อกพิทคุณจะถูกล้อมรอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินล้ำสมัยตัวนักบินจะนั่งในที่นั่งเอนหลังประมาณ สามสิบ องศาเพื่อลดผลกระทบจากแรง G ที่สูงถือเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่นั่งที่สะดวกสบายที่สุดในโลกของการบินความเร็วสูง ชุดควบคุมส่วนใหญ่จะอยู่ด้านข้างนักบินจะควบคุมเครื่องด้วยจอยสติ๊กทางด้านขวา และคันเร่งทางด้านซ้ายทำให้บริเวณตรงกลางโล่งและเต็มไปด้วยหน้าจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันหน้าจอเหล่านี้จะแสดงข้อมูลต่างๆ เช่นเรดาร์ การนำทาง ระบบอาวุธ และการตรวจจับภัยคุกคามทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และอยู่ใกล้มือโดยไม่ต้องละสายตา ยังมีระบบ Heads Up Display หรือ เอช ยู ดี ซึ่งจะแสดงข้อมูลสำคัญอย่างความเร็วระดับความสูง และการล็อกเป้าหมาย โดยฉายขึ้นบนกระจกหน้าค็อกพิทนักบินไม่จำเป็นต้องก้มมองหน้าจอเลยเหมือนกับการเล่นเกมเครื่องบินรบแต่นี่คือของจริงที่เดิมพันด้วยชีวิต มาพูดถึงราคากันหน่อย ถ้าคุณคิดจะซื้อ F สิบหก มาไว้ที่โรงรถละก็เตรียมตัวเก็บเงินกันยาวๆราคาของ F สิบหก จะแตกต่างกันไปตามรุ่นและสภาพเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างบล็อก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง ซึ่งถือว่าทันสมัยที่สุด ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ถึง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อลำรุ่นเก่ากว่านั้น อาจจะถูกลงบ้างถ้าซื้อผ่านโครงการจำหน่ายของกองทัพแต่ก็ยังอยู่ในระดับหลายสิบล้านบาทอยู่ดี และเรื่องค่าดูแลรักษาก็หนักหนาไม่แพ้กัน ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินอาจสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เมื่อรวมค่าน้ำมันทีมงานชิ้นส่วนอะไหล่ และการบำรุงรักษาเรียกได้ว่า ไม่ใช่ของเล่นสำหรับวันหยุดเว้นแต่วันหยุดของคุณจะมีการสู้รบทางอากาศและเติมน้ำมันกลางอากาศ แต่สุดท้ายแล้ว F สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือชิ้นส่วนหนึ่ง ของประวัติศาสตร์มีการผลิตไปแล้วกว่า สี่พันหกร้อย ลำตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และยังคงประจำการในกองทัพของกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก มันผ่านการสู้รบมานับไม่ถ้วนอัปเกรดมาตลอดและยังคงมีบทบาทสำคัญมาจนถึงทุกวันนี้ความยิ่งใหญ่แบบนี้หายากครับไม่ว่าจะในโลกของเครื่องบินหรือรถยนต์ก็ตาม นั่นคือทั้งหมดสำหรับรีวิว F สิบหก Fighting Falcon วันนี้มันอาจไม่ใช่รถยนต์ แต่ที่ KG Car Review เราให้ความสำคัญกับพลังงานดีไซน์ และสมรรถนะ ซึ่ง F สิบหก ก็ทำได้ครบทุกด้านถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าอยากให้รีวิวเครื่องจักรสุดเจ๋งอะไรต่อไปแล้ว เจอกันใหม่ครับรักษาความเร็วไว้แล้วพบกันเร็วๆ นี้